ครับ อันนี้ผมจะบอกวิธีการทำความสะอาดเครื่องนะครับ อันนี้เครื่องปกตินะครับ ถ้ามันสกปรกแล้วมันแจ้งเตือนว่าให้ทำความสะอาดวีกูพวกนี้พี่ก็ทำการถอดอิเล็กโทรดครับ อ่าในกรณีที่พี่สไปซ์แล้วมัน มีฟองอากาศหรือว่าสไปซ์แล้วมันไม่ค่อยติดดี ถ้ามันจะเป็น นะครับ มันจะมนๆขุ่นๆนะครับ มันไม่ใส นะครับ พี่ก็ทำการใช้กระดาษทรายเบอร์พันเนี่ยทำการขัด นะครับ เดี๋ยวผมขัดให้ดูก่อนก็ได้ครับที่ขัดขัดไง กระดาษทรายเบอร์พันนะครับ พี่ก็วางเลยครับ แล้วก็ขัดปกติเลยครับ ให้มันใสครับเดี๋ยวขัดปลายให้ใสนะครับ นะครับแล้วใส่ นะครับ ให้มันใส่เหมือนใหม่ครับ นี่อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ครับมันก็จะใส่ ตัวใหม่เลยนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ก็มาทำความสะอาดเครื่องนะครับ เครื่องก็ใช้เป็นแปรงสีฟัน หรือว่าแปรงทาสีเล็กๆครับทำการปัดไปเลยครับ ทั่วๆเครื่อง ทั้งสองฝั่งเลยครับ โฮลเดอร์ก็เปิดเลยครับ ปัดไปเลย ครับ ปัดฝุ่นแล้วก็ใช้แอลกอฮอล์ครับ เช็ดที่รอบก็ได้ครับ แล้วก็อีกฝั่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือตัวกดสายนะครับ ตัวสีขาวตัวนี้ที่จะทำการทำความสะอาดเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ ก็ปัดลงก็ได้ครับ หรือว่าก็ปัดขึ้นก็ได้เหมือนกันหมดนะครับ ส่วนในนี้พี่ก็ทำความสะอาดโดยการปัดฝุ่นออกให้หมดนะครับ แล้วก็ทำการเป่าฝุ่นออกสักรอบหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับ อย่างต่อไปนะครับก็คือทำการใช้เป็นคัตเตอร์ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นมีดที่แบบนี้ก็ได้นะครับ ใช้ทั้งสองอย่างเลย นะครับ ผมใช้เป็นอันนี้นะครับทำการขูดไปที่ร่องวีกรุ๊ปสีฟ้านะครับ มันจะมีร่องที่วางสาย ที่ทำการขูดเลยครับ กดไปเลยครับแรงๆไม่มีปัญหาไม่เป็นอะไร ครับทั้งสองฝั่งครับ เสร็จแล้วนะครับ ใช้คัตเตอร์บัตเล็กๆตัวนี้นะครับ เป็นการเช็ดไปที่ ร่อง V-groove ที่เราขูดเมื่อกี้ครับ ขูดในลักษณะนี้เลยครับ ทั้งสองฝั่งเลยครับ ถ้าส่วนใหญ่มันจะมีคราบฝุ่นพี่ก็เช็ดให้หมดครับรอบๆ V-groove ต่อมานะครับ ก็ทำการทำความสะอาดที่เลนส์กล้องนะครับ ก็เช็ดไปในเลนส์กล้อง นะครับ ให้มันใสทั้งคู่ทั้งสองฝั่ง นะครับ ประมาณนี้ครับ